เข้าใหม่ 7 ที่นั่งขนาดมินิแวนนี่เลย Toyota Sienta 1.5 รุ่น V และรุ่น G สำหรับท่านไหนนะคะกำลังเล็งหารถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดเล็กๆ ไว้ใช้งานสัก 1 คัน วันนี้เอมมี่มาเปรียบเทียบนะคะตัวท็อปกับตัวรองท็อปสำหรับให้ลูกค้าทุกท่านได้ตัดสินใจซื้อกันนะคะสำหรับท่านไหนสนใจนะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดคลิปนี้เลยเอมมี่รีวิวให้ทั้งตัวท็อปและรองท็อปอย่างละเอียดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี FC ช่องเพชรยนต์ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะ วันนี้เอมมี่มานำเสนอรถ 7 ที่นั่งขนาดมินิแวนนะ Toyota Sienta 1.5 ค่ะสำหรับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ขนาดเล็กๆนะคะ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันภายในครอบครัว วันนี้เอมมี่มานำเสนอ 2 คันเลย ซ้ายหรือขวาดีนะคะด้านขวาเอมมี่สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยค่ะนะคะ Toyota Sienta 1.5 รุ่น V นะท็อปสุดเลยค่ะพี่ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้าง ออปชั่นด้านนอกด้านในจัดเต็มตัวนี้นะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ยเหยียบ 900,000 เลยนะคะพี่ วันนี้มือ2เนี่ยเหลือ 519,000 บาทนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายให้นะคะจ๋าลูกค้าจ๋าไม่ได้ป้ายทะเบียนนี้นะ เดี๋ยวเราโอนป้ายกรุงเทพกรุงเทพให้เรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้นะคะไม่ใช้งานไปเพียง 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ7ที่นั่งขนาดเล็กใช้งานน้อยคันนี้ มือเดียวออกห้างป้ายแดง สภาพเดิมๆโรงงานเนียนกริบเลยนะคะพี่จ๋าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายตรวจสอบประวัติได้เลย คันนี้รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยค่ะพี่เริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทต่อเดือนค่ะพี่มาเดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะพี่จ๋าสำหรับด้านหน้าของตัว Toyota Sienta รุ่น V คันนี้นะไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะพี่ไฟคู่หน้าสภาพสวยเลยนะ ไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีคราบเหลืองคราบแตกรอยหมองใดๆค่ะพี่มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานนะคะเส้นสายกระจังหน้าด้านหน้าเป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋าแล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะช่องดักลมเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงิน ค่อนข้างสวยงามดูหรูหรามากๆค่ะพี่นะคะเส้นสายฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยยักยิ้มนะคะพี่เนียนๆอย่างนี้เลยกระโปรงหน้าไม่เคยทำสี 100% ค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะพี่จ๋าตัวล้อแม็กนะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานสี two-tone ค่ะพี่พร้อมยางโยโกฮาม่าปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อด้านในกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับซุ้มล้อด้านในนะไม่มีร่องรอยสนิมนะโช้คไม่มีคราบแตกไม่มีร่องรอยน้ำมันนะคะสภาพด้านในสวยงามเม็ดอาร์ครอยน็อตจากโรงงานสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่สำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะคะพี่จ๋าสีบรอนซ์เงินนะพับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบวิ่งตรงนี้เลยสวยๆเลยค่ะพี่สำหรับด้ามเปิดประตูนะตัวนี้มีที่กันรอยเรียบร้อยค่ะนะคะเปิดดูด้านในเนี่ยสวยงามสุดๆคันนี้ ภายในนะคะสีดำทั้งหมดเลยนะมีตัดลายเส้นกราฟิกสีน้ำตาลนะสวยๆเลยเป็นเบาะหนังเดิมๆโรงงานค่ะพี่นะเบาะสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ เต็มระบบเลยนะพี่เดี๋ยวเอมมี่สตาร์ทให้ดูตัวเลขไมล์ด้านในกันหน่อยนะคะสำหรับด้านในบอกเลยว่าคันนี้นะสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะคันนี้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะเป็นปุ่ม push start เนาะเหยียบเบรกค่ะนะคะกดตัวนี้ได้เลย นะคะดูหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะพี่เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลค่ะนะคะ นี่เลยนะแสดงผลชัดเจนหมดเลยค่ะพี่คันนี้นะคะไมล์ใช้งานไปเพียง 70,000 กิโลนะเดี๋ยวดูตัวจอค่ะพี่จ๋าสำหรับตัวจอคันนี้นะคะคันนี้เป็นจอ Android ขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะสัมผัสง่ายสัมผัสไวนะคะมี Google Map มี Google Chrome นะสามารถเชื่อมต่อ AUX Bluetooth ต่างๆ Music อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนี่พี่นะ อย่างดีเลยตัวนี้นะคะระบบแอร์ค่ะนะคะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยนะคะพี่ปรับเปลี่ยนอุณหภูมิด้านในรถออโต้เลยร้อนมากก็เร่งให้เรานะพอเย็นมากเดี๋ยวก็ลดให้เราเองนะคะส่วนตัวคอนโซลด้านหน้าสีดำค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะพี่มีที่วางแก้วน้ำให้นะ2ตำแหน่งซ้ายขวานะคะแล้วก็นี่เลย นะคะ ปุ่มนะปิดเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะคันนี้เป็นตัว V นะคะพี่จ๋าเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ข้างนะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ข้างแล้วเรียบร้อยนะคะต่างจากตัวรองท็อปเนาะ นี่เลยด้านขวาเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าค่ะพี่ นี่เลยนะคะด้านในก็กว้างนะคะพี่จ๋าเป็นรถที่นั่งขนาดมินิแวนนะเหมาะกับครอบครัวเล็กๆน่ารักหรืออยากได้รถขนาดเล็กเอาไว้ขับในครอบครัวส่งลูกไปโรงเรียนส่งหลานพวกนี้ได้หมดเลยมาพร้อมกับตัวจอกลางค่ะนะคะคันนี้ตัวท็อปคุณลูกค้าจะได้เป็นจอกลางนะเดินทางไกลๆมีเด็กเล็กมีลูกนะคะดูการ์ตูนได้เลยพวกนี้ฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์ดู Netflix ได้หมดเลยค่ะพี่นะคะใช้งานได้จริงนะพร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังนะคะอีก4ตำแหน่งนะแอร์เย็นมากๆจะบอกเลยนะคะพี่แล้วก็ประตูสไลด์ด้านซ้ายนี่ค่ะ เปิดได้เหมือนกัน2ข้างเลยเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า2ข้างสำหรับตัวท็อปคันนี้นะจ๊ะพี่จ๋า 519,000 นะตัดสินใจไวก่อนได้ก่อนแน่นอนคันนี้ป้ายแดง 864,000 บาทมือ2เหลือ 519,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่สำหรับตัวไฟท้ายคันนี้นะเป็นไฟท้าย LED แล้วเรียบร้อย นะคะสภาพสวยงามโค้งมนนะคะพี่ทันสมัยสุดๆนะคะนี่เดี๋ยวดูตัวโครงสร้างนะคะน็อตประตูสไลด์หน่อยนะน็อตเดิมๆโรงงานนะคะตาปั๊มจากทางโรงงานนะบางจุดเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยการชนหนักนะ สวยสุดๆคันนี้นะคะรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คแต่ละจุดเดิมๆโรงงานหมดเลยค่ะพี่ นะคะคันนี้เป็นตัว V นะคะพี่จ๋าโลโก้ ชัดเจนโครเมียมแท้ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมทุกจุดนะจ๊ะพี่ สำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะเบาะที่นั่งแถว3พับเบาะได้นะคะพี่ดูเบาะด้านในหน่อยนี่เลยเบาะเห็นไหมคะพับเก็บได้เลยนะตรงนี้ สำหรับใครอยากขนของนะคะของเยอะขนของก็พับเก็บได้เลยหรือบรรทุกคนเยอะเอาคนมานั่งแถว3ได้เลยค่ะพี่แถว3คันนี้อาจจะดูคับแคบหน่อยแต่นั่งได้นะ มีสัตว์เลี้ยงก็นั่งได้นะคะหรือเด็กนั่งได้เลยแถวหลังนะคะไม่เหวี่ยงไม่มึนหัวแน่นอนมีที่วางแก้วน้ำที่พักแขนสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวสุดท้ายได้อีกด้วยค่ะ สำหรับตัวน็อตนะคะพี่จ๋าน็อตฝากระโปรงท้ายนะไม่มีการถอดทำสีแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำด้านหลังด้านหน้าไม่มีตัวเม็ดอาร์คแต่ละจุดสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่นะไม่มีทำสีไม่มีชนรับประกัน 100% ค่ะนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์กันถอยให้อีก2ตำแหน่ง นะคะ นี่ น็อตกิฟแต่ละจุดคือสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยค่ะพี่ ปีหนึ่งรุ่นนะแรกเท่มากๆที่เพชรยนต์เราเอาเข้ามานะแป๊บเดียวมาไวไปไวที่สำคัญนะคะ2คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะแล้วคันนี้นะมีตัวกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะคะกล้องถอยหลังติดจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะพี่ นี่เลยได้เซ็นเซอร์2ตำแหน่งไม่พอได้กล้องถอยหลังจากโรงงานให้อีกนะคะ สำหรับตัวนี้นะใครสนใจรีบเลยผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ Toyota Sienta 1.5 รุ่น V สีบรอนซ์เงินประตูสไลด์ไฟฟ้า2ข้างสุดหรูสุดเก๋คันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้รถแบบอเนกประสงค์อ่ะนี่ต้องจัดคันนี้ 519 ไมล์ 70,000 ตัว V รุ่นท็อปออปชั่นด้านในด้านนอกจัดเต็มนะคะหรือสำหรับใครนะมองว่าคันนี้นะเกินงบเกินราคาที่ตั้งไปเรามีตัวเลือกใหม่อีกคันหนึ่งคันนี้เลยค่ะพี่จ๋าตัว Toyota Sienta 1.5 รุ่น G นะคะรุ่น G เนี่ยได้เป็นรุ่นรองท็อปนะคะพี่คันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะสำหรับท่านไหนชอบขาวๆโบ๊ะๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ 469,000 บาทค่ะไม่ใช้งานไปเพียง 111,000 กิโลค่ะพี่คันนี้นะรถปี 2019 รถคันนี้ 4 ปีไม่วิ่ง 100,000 ถือว่าใช้งานค่อนข้างพอดีไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปสำคัญเลยคันนี้รถมือเดียวห้างป้ายแดงค่ะพี่ผ่านการใช้งานมาแค่ 1 มือเท่านั้น book service ออนไลน์ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ครบถ้วนได้เลยค่ะพี่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาแน่นอน คันนี้ 469,000 ดอกเบี้ยรับไปเลยเหมือนกัน 2.79% ค่ะพี่จ๋าผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 ต่อเดือน ผ่อน 8,000 ได้รถครอบครัวอเนกประสงค์ขนาดมินิแวน 7 ที่นั่งขนาดเล็กคันนี้ไปใช้งาน คันนี้นะคะ Toyota Sienta 1.5 รุ่น G ด้านหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์เหมือนกันค่ะพี่แต่ไม่มีไฟ daylight เนาะติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเหมือนกันค่ะพี่จ๋าป้ายทะเบียนนี้เลยนะ8กไก่บอยไม้5703 กรุงเทพมหานครค่ะนะคะสภาพด้านหน้าด้านหลังด้านในด้านนอกบอกเลยคันนี้ก็สวยไม่แพ้รุ่นท็อปเหมือนกันค่ะพี่ สำหรับคันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยเหมือนกันค่ะพี่จ๋านะคะแต่เป็นแม็กอลลอยของทางตัวรองท็อปนะจะไม่เหมือนกับแม็กตัวท็อปนี่เลยแม็กขอบ15สภาพสวยเหมือนกันค่ะ นะคะได้ยางปีใหม่นะใช้งานยาวๆค่ะพี่จ๋าซุ้มล้อด้านในไม่มีรอยสนิมไม่มีการชนหนักถึงตัวโครงสร้างแน่นอนนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูด้านในค่ะสำหรับด้านในคันนี้นะจ๊ะพี่ได้เป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะผ้ากำมะหยี่สภาพเดิมๆโรงงานนะรถตัวรองท็อปจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะพี่แต่เบาะผ้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะไม่อุ้มความร้อน นะคะไม่อุ้มความร้อนเลยแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ ด้านในก็คือ ตัวโครงสร้างตัว body เท่ากันกับตัวท็อปนะแต่ออปชั่นแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวหน้าจอนะคันนี้นะมีบลูทูธเชื่อมต่อได้ CD FM AUX รับสายวางสายพูดผ่านพวงมาลัยพวกนี้ได้หมดเลยค่ะพี่ตัวแอร์เป็นระบบ manual ปรับมือนะคะปรับได้ไวเลยนะตามใจชอบของเราเองนะคะพี่ตัวเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดออโต้เหมือนกันเนาะตัวเบาะผ้าเนี่ยค่ะพี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ลายกราฟิกจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตเหมือนกันนะแต่แค่ไม่มีตัว multifunction นะคะแต่จริงๆก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะคะพี่ตัวนี้กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะแล้วกระจกทั้ง4บานปรับระบบออโต้ค่ะ เนาะสวยงามเหมือนกันนะคันนี้ ไมล์100,000นะคะไมล์111,784 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านซ้ายเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นเนาะ นี่เลยประตูสไลด์ไฟฟ้าแค่ด้านเดียว ปรับเบาะได้เหมือนกัน เอมมี่สูง175ก็ถือว่า ไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะเป็นประตูสไลด์แค่ข้างเดียวนะส่วนฝั่งขวาเป็นแมนนวลนะคะก็สำหรับท่านไหนเนาะงบไม่ถึงอยากได้รถครอบครัวผ่อนเบาๆคันนี้ผ่อน 8,000 ไม่เกินนี้ค่ะพี่รีบเลยคันนี้มาไวไปไวแน่นอน นะคะ ปิดเลยปุ๊บนี่ ไฟท้ายก็เป็น LED ไม่ใช่ LED คันนี้ไฟท้ายเป็นหลอดปกตินะคะ LED จะเป็นของตัวท็อปแล้วเนาะแต่ก็สวยเหมือนกันค่ะพี่นะคะตัวนี้ ด้านหลังนี่ค่ะที่นั่งแถว3พับเก็บได้เนาะง่ายๆ ปรับลงปรับขึ้นได้อีก นะคะตัวโครงสร้างค่ะพี่ให้ดูโครงสร้าง ไม่มีถอดทำสีแน่นอนสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานคันนี้นะคะรับประกันทั้งหมดเลยนะของเราเพชรยนต์นะคะไม่มีการย้อมแมวคุณลูกค้าขายแน่นอนนะรับประกันได้เลยของเราคัดเกรดทุกคันค่ะ นี่นะคะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์แต่ละจุดลูกค้าสามารถมาทดลองขับรถมาลองขับลองชมลองยื่นจัดไฟแนนซ์ได้เลยที่บริษัทเรานะเรามี marketing ไฟแนนซ์นะคะ standby รอคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง เบื่อไปปะ <laughs> มาตลอดทั้งวันค่ะพี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะ เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องตัวนี้ก่อนตัว G ปึ๊บ นี่ค่ะนะคะห้องเครื่องด้านนอกด้านในคือสภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ Dual VVTi ของทาง Toyota บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะค่อนข้างทนอึดนะประหยัดน้ำมันมากๆอัตราการสิ้นเปลืองคันนี้นะคะถ้าเกิดวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ18 กิโลลิตรเลยค่ะพี่นะสบายๆในกรุงเทพอาจจะเหลือ15 14รถติด ดูตัวน็อตหน่อยค่ะพี่จ๋าน็อตฝากระโปรง ด้านซ้ายนะน็อตสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีถอดทำสีแน่นอน 100% ค่ะรถมือเดียวนะคะข้อดีของรถมือเดียวคือรถไม่ช้ำนะใช้งานไม่ช้ำผ่านการใช้งานไม่แค่เจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะพี่น็อตเบ้าโช้คน็อตยึดฝากระโปรงด้านในคือสภาพสวยหมดเลยนะคะรับประกันแน่นอน 100% ไม่มีการชนหนักเข้ามาแน่นอนค่ะ ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะกลัวนะคะเรื่องการแบบย้อมแมวขายช่วงนี้อาจจะมีข่าวเสียของรถมือสองแต่คุณลูกค้าขาวไว้ใจที่เรานะเราเปิดบริการมา23 ปีแล้วไม่มีย้อมแมวแน่นอน นี่ค่ะนะคะดูน็อตห้องเครื่องค่ะพี่นะรอยแต้มสีแต่ละจุดสภาพเดิมๆจากทางศูนย์นี่แต้มสีโรงงานเห็นไหมคะอยู่ครบทุกจุด เครื่องยนต์นิ่งๆเลยค่ะพี่คันนี้ ฝากระโปรงค่ะนะคะรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะ นี่เลยไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปนะคะซีลจิกเข้าเนื้อคือซีลแท้นะคะสติ๊กเกอร์จากโรงงานตามอกทุกอย่างลูกค้าตรวจสอบครบได้หมดเลยคันนี้ เนาะสำหรับคันนี้นะ 469,000 ตัว Toyota Sienta 1.5 รุ่น G เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปกันหน่อยดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องสำหรับรุ่นท็อปคันนี้ เหมือนกัน เครื่องยนต์ 1,500 ปึ๊บ นี่เลย คันนี้เนี่ยนะก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,500 ซีซีเหมือนกันนะคะพี่เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะอัตราการสิ้นเปลืองเหมือนกันค่ะพี่ประมาณ18 กิโลลิตรนะครับต่างจังหวัดในกรุงเทพประมาณ 15 กิโลลิตรเนาะเราก็ดูตัวโครงสร้างกับพี่ตาปั๊มโตโยต้าค่ะนะฮะน็อตฝากระโปรงแต่ละจุดนะไม่มีรอยแกะแงะไขสภาพเดิมโรงงานไม่มีถอดทำสีแน่นอนคันนี้มา 70,000 กิโล ใช้งานน้อยสุดๆนะคะพี่รีบเลยนะคันนี้มาไวไปไวแน่นอนพี่ดูตัวคันหน้าค่ะนะคะคันหน้าสภาพสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะห้องเครื่องใหม่ๆกิ๊บๆเลยไม่มีรอยสนิมแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่นะคะของเหลวดูแลให้ใหม่นะคะพี่ น็อตแต่ละจุดหัวเม็ดอาร์คแต่ละจุดคือสภาพสวยสุดๆค่ะนะคะ ฝากระโปรงนะคะแผ่นกันความร้อนจากโรงงานนะสวยๆไม่มีเชื้อราไม่หลุดไม่ลุ่ยไม่เคยจมน้ำแน่นอน 100% เม็ดอาร์คฝากระโปรงแต่ละจุดสติ๊กเกอร์จากโรงงานพวกนี้ลูกค้าขาไว้ใจเราได้เลยนะของเรานะคะคัดเกรดแน่นอนอยากให้ลูกค้านะคะมาชมรถมาลองขับที่บริษัทรถตัวเองค่ะพี่ลูกค้าจะได้ดูความยิ่งใหญ่ของทางเรานะคะบอกเลยของเรานะใหญ่ที่สุดในละแวกมีนบุรีนะคะแล้วก็รถของเรานะมีมากมายกว่า400คันเลยตอนนี้เราเปิดบริการตรงนี้มาแล้วทั้งหมด23ปีค่ะพี่เราดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อตรงไม่มีการย้อมแมวแน่นอนค่ะสำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสนใจนะคะรถนะด้านขวาหรือด้านซ้ายของเอมมี่นะคะติดต่อสอบถามโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะทางเราขึ้นเบอร์ให้ตลอดนะทั้งคลิปเลยโทรมาติดต่อได้เลยนะคะหรือลูกค้าอยาก request อยากคุยกับเอมมี่โดยตรงก็ได้แจ้งกับทางแอดมินเราได้เลยค่ะนะคะวันนี้นะเอมมี่ก็รีวิวตัว Toyota Sienta 1.5 รุ่น V นะคะสีบรอนซ์เงินคันนี้ไมล์ 70,519,000 ผ่อน 9,000 กว่าบาทต่อเดือนกับตัว Toyota Sienta 1.5 รุ่น G รองท็อปคันนี้ไมล์ 110,000 กิโลปี 19 ทั้งคู่คันนี้ผ่อน 8,000 คันนี้ผ่อน 9,000 กว่าบาทสนใจคันไหนรีบเลยติดต่อได้เลยนะแร่เทพ2คันนี้หายากสุดๆค่ะพี่นะสำหรับนะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็รีวิวมาพอสมควรแล้วแหละนะคะสำหรับท่านไหนสนใจอยากมาชมรถตัวจริงมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครค่ะเปิดทุกวันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีวันหยุด 9 โมงเช้า 6 โมงเย็นทุกวันนะคะมาได้เลยค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าทางช่องเพชรยนต์นะคะจะรีวิวรถให้กับลูกค้าได้ดูกันนะคะฝากติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะเอมมี่และ Toyota Sienta นะคะทั้งสองคันขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ